โอนบ่จังเฮ็ด
สิแม่นตัวเอาแคปหน้าจอไว้ทำอะไรที่พ่อศักดิ์เนาะฮะเนาะเพิ่นก็มั่นใจคือมีตัวเดียวดิหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
แม่นแม่นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
สองตัวหนึ่ง
สองตัวล่างอย่างเดียวล่าง
รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่
งวดที่แล้วก็สามหกสามเจ็ดสามแปดแต่ว่าสามหกก็ตัดออกสามแปดก็ตัดออกเลยสามเจ็ดนะฮะปรากฏว่าเลขออกสามหกก็ถือว่ายังเข้าอยู่เพราะว่าเลขมันหลายตัวนี้เราก็ซื้อไปเลขสองตัวเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดรีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเนาะ
หกสาม
ตามเลขพ่อศักดิ์อีกงวดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เดินสเกล ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยกสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนนะ
แปดหนึ่ง
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยนะครับเมื่อนี้ก็พามาติดตามเบิ่งแนวทาง หวยพ่อศักดิ์เนาะครับเนาะ
ล่างอันนี้ไม่ต้องเอา
งวดนี้เนาะครับผม
อะไรไม่ต้องเอา
สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้า
ต้องเอาเก้า
มาเลยบอก
เนาะครับผม
สองตัวพอแล้วสองตัวพอแล้ว
ตาเสียบกอกบอก
มันบอก งวด
ฟัง
งวดงวดที่แล้วเด็กของบริษัทงวดที่แล้วนั่น
สองตัว บ่ได้เห็นบ่
เขาบอกบ่ได้เห็นเนาะบ่ได้มาตามเนาะ
บ่ได้มาน้ำหมูเนาะงวดก่อนนี่
โอ้เสียดายอยู่งานแต่มันหลาย
สามหก สามเจ็ด
แต่ว่า
สาม
มาอยู่ไก่อยู่นะ
แปด ล่าง
งวดที่แล้ว
ดับดับเม็ดเดียว
ออก ห่วย
งวดก่อนนี่บ่
แม่นถามหัดแม่น
จะตามอยู่บ่งวดนี้นั่น
ดับดับ
ดับดับ
ดับหกดับหก
นำนำได้บ่นี่พ่อ
ถามมึงยัง
ดับหกออกวัดทั้งหกบนหกล่าง
นำได้อยู่บ่
นี่บ่
เฮ้ยภาษาครับ นำได้บ่ครับนี่สามเจ็ดนี่งวดนี้
ดับหกมันได้บอกงูซื้อสามเจ็ด
โอ้ยจะเป็นน้ำแม่ยังพี่เลยพี่
เออ ไปน้ำกันสามเกตมาสันดิ
นี่ นี่เป็นน้ำแม่ยังนะ
ไม่อยากพากดิ
บ่ได้น้ำเด้อเลขนะขั้นออกแล้วมันออก
งามงามอยู่นี่แปดหนึ่งเจ้านี่งามอยู่
อุ้ยงามจังใด
สำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้า
หนึ่งสดสด
เอา
เนาะครับผม
หนึ่งสดสด
เอาเขียนเขียนเขียนสิบเจ็ดมกรา
หนึ่งสดสด
หนึ่งสดสดจังใดก็พอสัก
หนึ่งสดสด
เนาะ
ดับหนึ่งบ่มีโอ้ดับสองบ่มีแล้ว
ดับ สองก็มีแล้ว
สิบเจ็ด
ค่ะ
เนี่ย มันดับสองมาสั่นแม่เฮา
โอ้ยมุนอุ้ยปุ้ย
เออออกข้างล่างข้างล่าง
สิบเจ็ด
มกราหกห้า
ตุลาคม หกห้า
โอ้เหล็กสองโตหนึ่งตัวนี้ พ่อศักดิ์พารวย
ห่วย
กระโดดเรื่องสัตว์โลดแล้วเนาะ พ่อศักดิ์สิพารวยงวดที่แล้วก็สามหกสามเจ็ดสามแปด ดับสามหกกับสามแปด
พระหัต พระหัตผ้าดับสามหก
แม่นบ่ไปน้ำกันเลยเตี้ย
โอ้เสียงหัวแม่
มันมันพ่อโต
สู่พ่อใหญ่ท้องสุกบ่ได้หัวเสียงนี่นั่น
นั่นเอาบันใจด้วย
พระหัต พระหัตผ้าดับ
ฮ่าฮ่าว่าสิแม่เพิ่นว่า
ฮ่าฮ่าพระหัตผ้าดับ
อืม
เหลือเม็ดเดียว
สามเจ็ด แต่คือเตี้ย
พ่อใหญ่นี่
สามเลยเตี้ย
พ่อใหญ่นี่เลขออกบ่ได้แล้วแล้วโทรมาถาม
ค่ะ
ภาษาคือคักแท้ว่าสั่น
อืม
สาม หกสามเจ็ดสามแปดสามหกดับสามแปดดับเหลือสามเจ็ดเม็ดเดียว
อืม
ออกเลขดับ
มาแลนใส่สามเจ็ดเท่าเนาะเหมือนวันที่แล้วเนาะ
โอ้ย <coughs> บัดเลขเขามาแต่ทางเงินกับสามหกเราก็บอกว่าพ่อศักดิ์ดับแล้ว
ค่ะ
เอ
อื้ ม
ย บ่ผ่านไปเทื่อดิบัดเรื่องเบอร์นานึง
แม่นบ่ครับ
อืม
งวดงวดบางหันมันมาเฮ็ดซะเตะดาตับโลด
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เตะดาตับเลย
โอ้
งวดนี้สองล่างก็คือเก่าในสินี่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
สองดับสองดับ มันบ่มีมันบ่มีสอง
บอก
นี่เด้สูตรของเขาดีจะตาย
ปาด
ศูนย์มีศูนย์นี่หังบ่เอา
นี่
ศูนย์ไม่ต้องเอาไปเล่น
ศูนย์
ตัด
ปาด
บ่บ่ตัด
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
กรามีมันมีเขียนให้เบิ่งว่ามันมี
ไม่ชอบเนาะ
ไม่ชอบ
แต่ว่าสูตรนี้ของภาษานี่มีศูนย์มีหนึ่งเนาะ แต่ว่าศูนย์นี่ตัดออกไม่ชอบ
ลามมาพี่อีกแล้ว ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสอง ห้าหก บ่ผิดจักเทียนี่
ค่ะ
เลยเอามา เจ็ด แปดเก้า เลยเอามาใส่ตัวนี้
อืม
นี่จะเบิ่งนี่ สมุด ได้นั่นบอก
อืม
โอ้สมุดใจนี่ ได้อุดร
อืม ให้ภาษาบอกให้ เอฟ ซีมันฟังหรอก
คน คนเอาของฝากเล่าโอ้แม่เอ้ยว่าสันดอก
ฮะ ให้ภาษาบอกให้ เอฟ ซี มันฟังโลดความมั่นใจความตัวเลขนี่อันนี้ก็คือวันที่แล้วนะครับไม่ต้องสับสนเนาะ
งวดที่แล้วนั่น <coughs> งวดที่แล้วงวดนี้ก็ มันใจคือเก่ามันใจ
ค่ะ
สดสดมันใจสดสด
ค่ะ
ไปเรียกซื้อลอตเตอรี่ได้บ่ละยั่งบ่ละ
แม่นบ่
ขายบ่ละมีบ่
มีบ่จังได
มีไปเรียกซื้อ
อย่าบอกได้ว่าพักกันเอาเบิดแล้วอยู่นี่มามามาจะเคลียร์บ่
บ่มีบ่มีมามาเท่านึงอยู่
เนี่ย
บ่มีบ่มีแล้ว
เอา
นี่ตะลงพอ ปลอมบ่เบิดแล้ว
แม่นบ่
บ่บ่เข้ากันนี่ครับ
ลอตเตอรี่คือบ่มาบัดนี้ขายดีคนบ่อยู่นี่
โอ้เขาว่ามันแพงแล้วบ่มา
เอาสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้าเนาะครับ
บ่เข้ากันนี่กับของหลวงพ่อ
อะ
หวยพ่อศักดิ์
บ่เข้ากันนี่เนาะ
บ่เข้ากันเล่นบ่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  คนละคนเนาะคนละ
เก้าบอกของเพิ่น
ค่ะ
เอ้ยมันไม่จักมาแต่ไส
สูตรไปสูตรมันเนาะครับเนาะการวิเคราะห์เนาะ
เก้าเพิ่นก็มาเล่นอยู่เก้ากับเบาเก้ากับเบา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 
จากสถิติ สถิติผู้ใด
เก่ามันเบาติสถิติมัน
เบาเบา
สถิติไผ
เบาติ
สถิติไม่มีสถิติ
สถิติมันเนาะ
อืมนั่นดีนั่นดีสถิติไม่มี
ไม่มี ดึงดึง ดึงมาดึงอีกดึงมาดึงมา มีบ่น้อโอ้ย
อีหยังล่ะพ่อ
คุณปีหน่อย
มุนอุ้ยปุ้ยบาดนี้
สูตรอย่างเดียว
สถิติมุนอุ้ยปุ้ยสูตรอย่างเดียว
เมืองหลด
นี่นี่งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วมันส้นกันหกกับเจ็ด
ค่ะ
หกดับเหลือเกียรเม็ดเดียวมันบ่มาที่นี่เด้มันบอกสามหก
<laughs> ค่ะ
นี่งวดนี้บ่ส้นคือออกใส่กัน
ค่ะ
อาญะออกใส่กัน งวดที่แล้วส้นกัน
อืม
แปดเม็ดเดียวออกสามแปด
ค่ะ
งวดก้อนๆนั่นมันออกสามแปดงวด งวดนี้ส้นกันสองออก แปดสอง งวดนี้บ่ซ้นกันออกใส่กันอาเนี่ย
ค่ะ
ห้าเกียรติบ่ซ้นกันคือออกใส่กัน
ค่ะ
อย่าเบิ่งไปหลายเลยเบิ่งท่านี้ล้น ศูนย์เบาศูนย์ไม่ต้องเล่น นี่มันมีอยู่ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งกับศูนย์น่ะสองตัวยังไม่ผิด สองตัวยังไม่ผิด สามตัวยังไม่ผิด บ่เล่นสิไปซ้ายบ่เล่น
เนาะงวดนี้ติ
เฮ้ย เล่นเป็นเล่น แท่งเป็นแท่ง
อันนี้ อันนี้รูปยังเกิดนี่ <laughs> อะสัญลักษณ์ยังเกิดนี่
เด็กน้อยของสมมุติหลาน
ว้า
มันได้เนี่ย
แต่ว่างวดนี้ก็เจ็ดแปดเก้าเนาะ
เจ็ดแปดเก้ามาใส่ศูนย์กับหนึ่ง
ติดใส่ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็ตัดหนึ่งกำลังอ่อนเอ้ย
ตัดศูนย์ออกใส่หนึ่งเลยเนาะ
ศูนย์อ่อนศูนย์อ่อน
ศูนย์กำลังอ่อนกับเก้ากำลังอ่อนก็ใส่หนึ่ง
ยังหนึ่ง
มันก็ก็สิได้อยู่ตรงนี้เนาะ
พอพอพอว่ามัน พี่นี่นี่นี่ ได้หนึ่งได้หนึ่งห้าง
ค่ะ ค่ะ
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิดแต่ว่าตัวนี้ สงสัยอีก
สงสัยสิมาอีกเด้
แล่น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 ขึ้นบน หก ห้าขึ้นบน
ค่ะ
ห้าขึ้นบน
นั่นเฮ็ดสูตรด้วยกันอยู่ของหนูก็ได้
ห้าขึ้นบนจะไปเฮ็ดย่ำได้
ท่านได้มี
เก้าบอกของเพิ่น
ค่ะ
เอ้ยมันไม่จักมาจะใส่
สูตรไปสูตรมันเนาะครับเนาะการวิเคราะห์เนาะ
เก้าเพิ่นก็มาเล่นอยู่เก้ากับเบาเก้ากับเบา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 
จากสถิติ สถิติผู้ใด
ก่อมันเบาติสถิติมัน
เบาเบา
สถิติไผ
เบาติ
สถิติไม่มีสถิติ
สถิติมันเนาะ
อืมนั่นดินั่นดิสถิติไม่มี
ไม่มี ดึงดึง ดึงมาดึงอีกดึงมาดึงมา มีบ่นอโอ้ย
อีหยังล่ะพ่อ
มันปีหน่อย
มุนอุ้ยปุ้ยบาดนี้
สูตรอย่างเดียว
สถิติมุนอุ้ยปุ้ยสูตรอย่างเดียว
เมืองหลวด
นี่นี่งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วมันส้นกันหกกับเจ็ด
ค่ะ
หกดับเหลือเกียรเม็ดเดียวมันบ่มาที่นี่เด้มันบอกสามหก
ค่ะ
นี่งวดนี้บ่ส้นคือออกใส่กัน
ค่ะ
อ่าเนี่ยออกใส่กัน งวดที่แล้วส้นกัน
อืม
แปดเม็ดเดียวออกสามแปด
ค่ะ
งวดก้อนๆนั่นมันออกสามแปดงวด งวดนี้ส้นกันสองออก แปดสอง งวดนี้บ่ส้นกันออกใส่กันอาเนี่ย
ค่ะ
ห้าเจ็ดบ่ส้นกันคือออกใส่กัน
ค่ะ
อย่าเบิ่งไปหลายเลยเบิ่งท่านี้ล้น ศูนย์เบาศูนย์ไม่ต้องเล่น นี่มันมีอยู่ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งกับศูนย์น่ะสองตัวยังไม่ผิด สองตัวยังไม่ผิด สามตัวยังไม่ผิด บ่เล่นสิไปซ้ายบ่เล่น
เนาะงวดนี้ติ
เฮ้ย เล่นเป็นเล่น แท่งเป็นแท่ง
อันนี้ อันนี้รูปยังเกิดนี่ <laughs> อะสัญลักษณ์ยังเกิดนี่
เด็กน้อยของสมมุติหลาน
ว้า
มันได้เนี่ย
แต่ว่างวดนี้ก็เจ็ดแปดเก้าเนาะ
เจ็ดแปดเก้ามาใส่ศูนย์กับหนึ่ง
ติดใส่ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็ตัดหนึ่งกำลังอ่อนเอ้ย
ตัดศูนย์ออกใส่หนึ่งเลยเนาะ
ศูนย์อ่อนศูนย์อ่อน
ศูนย์กำลังอ่อนกับเก้ากำลังอ่อนก็ใส่หนึ่ง
ยังหนึ่ง
มันก็ก็สิได้อยู่ตรงนี้เนาะ
พอพอพอว่ามัน พี่นี่นี่นี่ ได้หนึ่งได้หนึ่งห้าง
ค่ะ ค่ะ
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิดแต่ว่าตัวนี้ สงสัยอีก
สงสัยสิมาอีกเจ้
แล่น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 ขึ้นบน หก ห้าขึ้นบน
ค่ะ
ห้าขึ้นบน
นั่นเฮ็ดสูตรด้วยกันอยู่ของหนูก็ได้
ห้าขึ้นบนจะไปเฮ็ดย่ำได้
ท่านได้มี